อีซูซุ มิวเอ็กซ์ เครื่อง สามพัน ขับ สอง รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อย กิโลเมตรนะ สวยจัดๆเลยคันนี้ เก็บงานแค่ สอง ชิ้น กันชนหน้ากับกันชนหลังเท่านั้นนะ สวยงามดูไฟเขาก่อนเนี่ย งามจริงๆ นี่ นี่ สวยงามนะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะ นี่นะ มีซุ้มล้อ คิ้วล้อ สวยงามนะ ดู มือเปิดเป็นแบบ smart keyless นะครับผม อ่า ดู ภายในเบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับผม นี่ ดูซอกประตูสวยไหม นี่ สวยงามนะ แอร์แบ็กสี่ลูกนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับผม ดู ดู นี่นะ แอร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกล้องถอยนะ นี่ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะ ลืมบอกไปมีเบาะคู่หน้าเป็นแบบ Coolmax ด้วยนะ นี่นะ โครงสร้างสวยงามนะ คันนี้นะ อ่า ดู เป็นของตัวท็อปขับสองล้อนะครับ ใครสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมไปแล้วทุกคน สวัสดีครับผม